ตรงนี้ถึงใต้สะพานตรงไหนแล้วเนาะ
ขึ้นเขา
ขึ้นเขาเหรอ
เขาเขียวอะ
คุณยายหมีเดินทางปลอดภัยจ้าขอบคุณนะคะ
เขาอะไรเขาเรียกเขาอะไรอะที่ ที่เขามาที่เขามาเที่ยวอะเขาเรียกเขาอะไร
คุณแม่สุซาน หน้างานองค์ปู่มีคน
เขาเขียวเนี่ย ที่เขามาเที่ยวอะเขาเรียกเขาอะไรเขาเขียวป่ะ
เออเขาเขียวนั่นแหละ
ขึ้นเขาเขียว
ขับรถสองคนค่าเปลี่ยน ค่า เดินทางไกลค่ะสาธุสาธุให้ ได้ไหว้องค์ปู่ สักครั้งจะมา ปี ปีนี้ปี ที่หน้ามา ก็ไม่แน่นะคุณแม่สุซาน เห็นแล้วจะ เหมือนเหมือนคนที่มาเนาะ ถึงกับร้องไห้โฮเลยโอ้เลยนะคะ ที่พัก และโต๊ะจีน ที่แน่ๆเพราะ ฉลองที่พัก และโต๊ะ
ไอ้โกง
แล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะขอบคุณนะคะป้าชาวบ้านก็จับโทรศัพท์เงอะเงอะงะงะเงอะเงอะงะนะคะทีเพราะว่า อ่าไม่ได้เอาขากล้องมาเนาะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะย่า นี่คนขับรถ ตอนบอกง่วงมาลงเดี๋ยวป้าที่บ้านจะ อ่าขับแทนอ่อนมองหน้าเลยนะย่า
ขึ้นเขาแล้ว
ขึ้นเขาแล้วอ๋อ ขึ้นเขาแล้วปื๊ดปื๊ด เอาแล้วรถเขาทำไมใส่เกียร์ไวจังเลย เอ้ย อืดอืดอืด
ไปขวารถ
เดินทางปลอดภัยนะคะสีสอ
งานเลี้ยง
ค่ะ ป้าไปไหน อ่ามากรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์ อยากเจอคุณประสิทธิ์จังเลย ขอให้ป้าเดินทาง ปลอดภัยนะคะ ป้าจะบ้านค่ะขอบคุณค่ะ คุณสิริยาสวัสดีค่ะเมื่อคืน ทุ่ง ผู้ ฝนตก
แม่แม่ถ่ายถ่ายนี้เขาเห็น
อย่างหนัก เลยค่ะ
ลำตะคอง
นี่ลำตะคองนะคะที่สวยมาก ลำตะคอง
เดี๋ยวไปตรงนู้นยิ่งสวย
เออ จะได้ไม่ได้ถ่ายคลิป นี่ลำตะคองนะคะ
นี่
เอฟ ซี
น้ำลำตะคองแล้วน้ำลำตะคอง
โอ้สวยมากเลย
อยู่บนเขาเลยหายาก เขื่อนลำตะคอง
ค่ะป้าไทยบ้านก็มากรุงเทพด้วยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เย็นก็กลับแล้วนะคะ คุณวิภานีสวัสดีค่ะ
สวยมาก
สวัสดีนะคะ
เขื่อนลำตะคอง
ถึงไหนแล้วคะ ถึงลำตะคองเหรอ ลำตะคอง
เขื่อนลำตะคอง
เขื่อนลำตะคอง โคราช
มันขึ้นก็ไหลสระบุรีได้ยัง
มันเกิดได้
ให้ดูนะ
นี่นะคะ ฝั่งโน้นมีเขาสวยมากเลยนะคะที่ ฝั่งคนขับรถนู้นนะลุง เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณพิมพ์ใจโอ้ด้านหน้าก็มีแต่เขานะคะสิ
มันขึ้นบนเขามันคือลำตื้น
คุณอาเจ้าถึงไหนแล้วคะ ถึง เรียกลำตะคองมันตรงไหนก็ไม่รู้เนาะ
นี่แหละลำตะคองเขื่อน
ก็รู้แล้วเขื่อนลำตะคองแต่ไม่รู้ว่า มันอยู่ตรงไหนของเขตไหนประเทศไทย
เขาเขียวไง
เขาเขียวเหรอ
เนี่ยขึ้นเขาเขียวเลย ติดต่อกันหมด อยู่ในระหว่างเขาเขียว
เหรอ อืม
อุทยานแห่งชาติเขาเขียว
อืม คุณสมใจสวัสดีค่ะ ป้าท้ายบ้านเดินทางปลอดภัย ทั้งสองคนนะคะขอบคุณค่ะ ขึ้นทางด่วนดินแดนไปถึง พระรามสองเลยค่ะ เรามีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างล่างอยู่อ่ามัด อยู่ที่หลังรถนะคะ เอ่อมันขึ้นทางด่วนเป็นอะไรหรือเปล่า มันขึ้นทางด่วนได้หรือเปล่า
ได้ได้
ฮะ เห็นลุงพันธุ์กลับมาวังปู่แล้วนะ อ่า จ้ะดีต่อใจจริงๆเลย คุณมัดมุกถึงไหนแล้วป้าที่บ้าน ก็เอ่อถึงไหนแล้วตอน ถึง
จะขึ้นเขาเขียวแล้ว
ถึงแถวแถวโคราชเขาเขียวอะไรตรงนี้นะคะที่ เดินทางปลอดภัยนะคะคุณฟันมุก คุณหนุนตาสวัสดีนะคะ คุณเจยอดสวัสดีค่ะ คุณเจยอด คนไกลบ้าน
นี่มันเลยมาแล้วเขาเขียว
สวัสดีค่ะ เรื่องทั้งเรื่องอ่ะที่ปาอยากให้ตาอ่อนมาแต่เช้าอ่ะ กลัวมันจะมามืดมืดกลางทางนี่แหละที ถ้ามันมืดกลางทางแล้วนะ ใช่ค่ะพรุ่งนี้ตอนเย็นป้าท้ายบ้านก็กลับจำปาดง ตาอ่อน เท่านั้นแหละเออใช่ค่ะ คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ คุณณัฐพรเดินทาง ปลอดภัยนะคะป้าท้ายบ้าน ถึงไหนแล้ว ก็ถึงตรงสะพานเยอะๆตรงที่ เลยโคราชมาแล้วนะคะ
เนี่ยจะขึ้นเขาเขียวเลยเขา
ตอนบอกก็จะขึ้นเขาเขียวเขาเขียวตรงไหนก็ไม่รู้เขาเขียว
นี่ไงข้างหน้าเห็นแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยข้างหน้ามีแต่เขานะคะจี
ไม่รู้เออไม่รู้ จะเออ
สวัสดีขอบคุณนะคะพี่หลิว คุณมักมุกก็เอ่อวันบวงสรวงตาอ่อนมาไหมคะ
ลงลงลงเขาก็ ลงเขาก็สลับบุรี
ไม่รู้เหมือนกันนะคะป้าท้ายบ้านก็ยังไม่รู้ ยังให้คำตอบไม่ได้นะคะจี อืม
ถ้างานน้อยก็ไม่แน่ งานงานฉลองก็เหรอ
อืม
ต้องดูงานก่อน งานไม่เยอะ
อ่าได้แต่ ต้องคุม ค่าน้อง เออ
ถ้านอนผืนใหญ่แม่
ไม่รู้ผืนละห้าร้อย คุณสมคิดสวัสดีค่ะคุณอุบลสวัสดีค่ะ คุณหัวหยอง วิ่งเส้นไหนคะป้า เส้นไหนพ่อตอน
เขาเขียวเนี่ยเส้นสระบุรีสายเก่า
เส้นสระบุรีสายเก่าค่ะ คุณวิภาสวัสดีค่ะ คุณเพียรสวัสดีค่ะ อะไรนะขึ้น เอ็ม หก อ๋อไม่ได้ขึ้น เอ็ม หก ค่ะ ก็จะให้ขึ้น มันเป็นทางด่วนเหรอตอน
ทางด่วน มอเตอร์เวย์
เราเรามีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลัง ไม่ไม่กล้าขึ้นนะ กลัวกลัวอ่า อะไรอะ
กรุงเทพกล้าเป็น
แล้ว ระบาย ไม้ เสียค่าทางด่วน สบายเลยไวด้วยไวด้วย คุณสุจิตาใกล้ถึง แล้วเหรอจ้า ก็ป้าที่บ้านอ่ะถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลังเนาะ ก็ก็ขึ้นไปแล้ว เอ็ม หก อ่ะ พยพยายามเลี่ยงไม่ขึ้น เอ่อสิริก็จะให้ขึ้นอยู่นั่นแหละ เพราะว่า อ่า เราเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นหลังรถมาเนาะกลัวมันจะผิด ขึ้นทางด่วนได้แต่เราต้องคลุมผ้าเนาะแต่อันนี้เราไม่ได้คลุมผ้า